This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God.
สวัสดีครับ
เหมือนเดิมเช่นเคย
ผม ผสมหมายแตกนะครับ วันนี้ก็ มีเวลาออกหมายเช่นเคยครับ ตอนนี้ก็ 7:30แล้ว ออกหมายกับ น้องเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
นะบอยหมายแตก คู่หูคู่ฮา
กู้หาพากันยันนะครับ
<laughs> วัยรุ่นพลังใบ <laughs> ก็โอเคครับมาติดตามชมว่าวันนี้มันจะมีผลงานไหม ไปครับลุยกัน ลองดูครับ สองสาม สองสามไม้ กัดกระชากนะครับสักครู่ครับ โอ้ย ลำบากนะครับ ที่ค่อนข้างลำบากนะครับ หมายก็เป็นคลองนะครับหมายคลอง ก็คือที่ผมเลือกตีไปตรงนั้นมันเป็นเวิ้งนะครับ ที่เขาปล่อย น้ำลงมาจากอีกฝั่งหนึ่งครับ สักครู่นะครับ โอ้โหเหนื่อยเลยตัวนี้ ไหนสายพันธุ์สักครู่นะครับ เหนื่อยตอนลงไปเอานี่นะครับ <laughs> ที่มันลำบาก ช่อนครับไซส์สวยๆเลยครับ นี่อ้วนๆเลย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ บายนานัทโครชานะครับ ซัดเข้าไปเต็มเยี่ยงเลย อ้วนๆครับ กัดกระชากเลยนะครับเมื่อกี้ ก็เลยต้อง วิดสวนนะครับ ขอแค่กัดนะครับวัดเป็นติด โอเคครับแต้มแรกเช้านี้ เปิดหัวได้สวย ใสสวยๆอ้วนๆก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมยืนตีอยู่ข้างหลังกล้อง มันลงไปลำบากครับ ถ้ามันไม่กัดผมก็จะลงไปยืนตีตรงนู้นนะครับขยับไปอีก ถ้าลงไปเดี๋ยวปาล์มตกใจครับก็โอเคครับ แต้มแรกฝากผลงานไปด้วยครับ S2 ครับซื้อรถ ดูตรงนี้ครับ ขึ้นบกไปก่อน หมายแรกวิทย์ไม่ติดครับ คือส่งไม่ทันครับ ไม้นี้เห็นดันน้ำมาชะลอให้เลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ้น โอ้ย ครับ ไซส์ก็พอได้ครับ ไซส์กำลังเลย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ สีส้มทอง ก็คือพยายามตีเนียนๆเลยนะครับตรงนี้ สักครู่ครับให้รถไปก่อน ก็คือพยายามตีเนียนๆเลยนะครับ ตีขึ้นตลิ่งแล้วลากลงมาเนียนๆเลย มีโอกาสได้ตัวสูงครับช่องแบบเนี้ย ปลามันจะไม่ค่อยระแวงครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันต่อลองซ้ำที่เดิมนี่เลยครับ S2 ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ ซื้อโลด ครับ ไม่กี่ไม้นะครับ ไม้ก็เป็นของโรดนะครับ เห็นตามมาแล้วตามมาแบบดูดก็เลยลดคันให้แป๊บหนึ่งครับ ดูครับ ลงคอไปเลย กบยาง S2 นะครับ บายนานัทโคราชานะครับ สี ส้มเรนโบว์ครับตัวนี้ ก็คือตรงนั้นมันเป็นในร่มนะครับ มีอะไรอีก เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับน่ามีตัวมากแล้วก็ ข้างๆมันเป็นพวกต้นกกครับต้นทูบ น่าโดนมากน้ำก็ กำลังดีครับ ตีสุ่มไปเรื่อยครับซ้ายทีในร่มที ได้เรื่องครับ อ้วนๆเลย วัดเป็นติด กบยาง S2 นะครับอีกหนึ่งทางเลือกครับ S2 ซื้อโลด ลองดูตรงนี้ครับ ไม่โดนนี่หว่า กัดแล้วคายแล้ว ตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ ก็ กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมด อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผมอยู่ในร่ม แต่ตัวนี้ขอเจ็บนะครับเจ็บไปทำเค็ม ก็หมายเป็นคลองหลอดนะครับ สวยมากเดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับน่ามีตัวใหญ่นะ S2 ครับได้ทุกไซส์ ใบหลิวเล้าๆโอเคครับ S2 ซื้อโลด ลองดูตรงนี้ครับ น้ำน้อยๆเลย โอ้ย มันกัดติดได้ไงวะ ดูไซส์ครับ <laughs> โอ้โหเต็มเงี้ยงเลยนะ ดูครับ เหยื่อกับปลาเท่ากันเลย กัดติดได้ไงวะเนี่ย กัดเป็นกบยาง S2 นะครับ ตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมด ก็ตัวนี้ก็ปล่อยครับ ขออนุญาตโยนเลยแล้วกันครับ วัดเป็นติดนะครับตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมด ก็โอเคครับเดี๋ยวลองซ้ำใหม่มันมีตัวตามกัดอยู่นี่อยู่ S2 ครับเสือโหลด จะไปกินข้าวแล้วครับตอนนี้เที่ยง น้าบอยได้กี่แต้ม
สองครับ
ดูของน้าบอยหน่อยครับ
สองแต้มครับ
ไซส์บอกเอฟ
ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับไอ้ที่ตัวใหญ่หลุดหมดเลย มองไม่เห็นนะมืด
อาจจะมึนๆนิดนึงน้าบอยได้2แต้ม โอ้ใหญ่อะเนี่ย อ้วนๆเลย ของผมก็ได้ 4-5 แต้มครับอย่างในคลิปนั่นแหละตอนนี้ก็เที่ยงละเดี๋ยวไปกินข้าว บ่ายค่อยว่ากันใหม่ครับลุยต่อ โอเคครับไปกินข้าวก่อน